วันปกติ
ที่มาก่อนเรา
ก็เยอะ
ต้องใช้
จรติดขัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางตามซอกหินรอบๆก็ มีต้นไม้นะคะอันนี้ก็แค่ทางขึ้น
ก็อยู่ด้านหลังด้วยนะ
เออ ตอนนี้มีคนละครึ่งแถวไหนแล้ว
ไม่ขีดเข้ามาขายตัว ฮะ
สี่คนไหนยังมาผ่านบันไดแดงด้วยตอน แมนยังมาถึงบันไดแดงเลยอ่ะ
สาวบอก
นี่ยังค่ะ
สาวบอก มีสาวยังยังอยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน
อืม
ชมก่อนนะคะ
รถอยู่ไหน ให้รถอยู่ไหน
คนเยอะมากไหมคะ
คนเยอะค่ะ เพราะว่าเออที่ว่าลงช้าเพราะว่าคนมีแบบไงได้รับบาดเจ็บด้วยอะค่ะ
ก็คือคาดการณ์ว่าถ้าอยู่ข้างบนตอนนี้นักท่องเที่ยวประมาณกี่ร้อยคะ
โอ้ เป็นพันนะมันเกินเกินมัน
ณตอนนี้นะที่ลงมาไม่ได้อ่ะ
ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย ประมาณห้าร้อยอะค่ะ
ณตอนนี้นะคะยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ลงมาตั้งแต่กี่โมงคะถึงถึงได้ ตั้งแต่ลงจากเอ่อเสียนสุดท้ายตรงที่สุดท้ายมาประมาณกี่โมงคะถึงถึงได้มาลงถึงตรงนี้
ประมาณสองทุ่มอะค่ะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะที่ทาง
ไม่ค่ะข้างบนตั้งแต่เริ่มเดินทางลงมาตอนกี่โมง
ที่เราลงมาจากข้างบนกี่โมงได้อะคะ ใช่ค่ะ แต่ขึ้นเจ็ดเจ็ดโมงครึ่ง
อ่าโห
ค่ะขึ้น
ประมาณบ่ายสองกำลังลงมาได้ไหม
ไม่บ่ายบ่ายสามโมงกว่าสี่โมงอ่ะ
ค่ะ
เพิ่งมาถึงตรงนี้ก็คือสองทุ่มกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างบนติดติดเยอะมาก
ยังเหลืออีกเกือบเป็นพัน
เป็นก็เกือบห้าโลเยอะเลยอะค่ะ
โอ้ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ มาขายลอตเตอรี่ที่นี่ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อทุกวันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวนี่มาลงมามืดแบบนี้ไหมคะ
มืดค่ะ บางวันก็มืดแต่ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะมืดเอ่อเอ่อของของน้องนี่ก็คือประมาณกี่ทุ่มคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
ก็ประมาณสองทุ่มบางทีก็ทุ่มกว่า
แต่วันนี้สามทุ่มแล้วยังคงมีนักท่องเที่ยวหลงเหลืออยู่
ๆค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเยอะไหมคะวันนี้
น่าจะเยอะค่ะ
ประมาณสองสองพันได้ไหม
น่าจะได้อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ